ครับผม อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม มาหาเก็บพลูครับผม โทษ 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 อย่าขึ้นเด้อครับ ตกเด้ ดูครับผม หาเก็บพลูไปให้ยายครับผม ผู้เฒ่านะครับเนาะ เพิ่นมักครับผม นี่ มาครับผม เก็บพลูนำกัน นี่นะครับเด้อ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับผม แม่บ้านเก็บอยู่ฝั่งนู้นครับผม นี่ ใบเหลืองๆ นี่ก็ได้ครับผม นี่ นี่ เห็นไหมนี่ นี่แหละ ได้หมด นี่ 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 ใบเหลืองๆ นี่ก็ได้ครับผมนี่ แต่ใบอย่างนี้ไม่ได้นะครับนั่นนี่ เก็บ เราก็เลือกเก็บเอาครับผมนี่ เลือกเก็บเอา อันไหนพอได้เราก็เอาครับผม เพราะว่าไม่ค่อยได้มารดน้ำครับผม นี่ โอ้ย ใบพลูครับผม เหลืองตกเต็มเลยครับผม มา นี่ก็ได้นี่ นี่ ได้หมดครับผม นี่ เอาไปครับผม ไปดูแม่บ้านหน่อย ไหนแม่บ้าน ไปเถอะ เก็บเงียบๆ ครับผม ก็เยอะอยู่นะครับนะ แต่อยู่สูงเนาะ ส่วนหลายจะอยู่ข้างบนครับผม เบิ่ง พุ้นนะ คักคักคักครับผม อ่ะ อันนี้ก็แก่ไหมนี่ ได้ดอกเนาะ มาครับผม นี่ครับผม ผลงานของแม่บ้านครับผม อันนี้เขาเรียกว่าพลูครับผม นี่แหละ เขาจะเอิ้นพลูครับผม เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ